คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ยินดีต้อนรับมื้อนี้ก็กลับมาพบกับ Fortuna อีกแล้วนะคะ UFAPJ แปดแปด กับเกมโรมาของเราทุนมื้อนี้ก็เบาๆสามร้อยท่านผู้ชม โอเค bet ที่เท่าไหร่ดีนะ ทุนวันนี้ก็ไม่ได้มากนะทุกคนอยากจะบอกว่าอยากจัดหนักจัดเต็มมากเลย แต่ว่าทุนไม่เอื้ออำนวยอะไปสักสามสิบก่อนแล้วกัน เออ มาให้รู้แล้วรู้รอดก็หมุนได้ประมาณสิบครั้งถ้าไม่แตกนะ เอา combo มาแล้วยี่สิบตอนนี้ขวานแตกไหม โอ้โหไม่แตกนะผู้ชมเอ้ย ยังไงต่อละทีนี้ เอายังไงก็เอากันมาแล้ว ดอกนี้นะจ๊ะ combo แจกันแตกไหม โอ้โหมันไม่แตกนะผู้ชม ยังไงต่อ โอ้โหทุนลดอย่างไวมากเลยอะ bet สามสิบของเรา อู้แล้วโดดอกนี้สวยงามพระรามเก้าสามร้อยรับมารับทรัพย์ปังไม่ไหวแล้วแม่ ปังมันจะปังไปแล้วท่านผู้ชมอุ้ย free spin จะเข้าหรือเปล่านะ ถ้าไหลก็ยาว โอ้โห big win ท่านผู้ชมดอกนี้สามร้อยสิบนะ โอ้โหสวยงาม เออ มาจัดกันต่อเลยกับโลมาของเรานะคะ ตอนนี้ก็ทุนเพิ่มขึ้น อุ้ยโบนัสสองตัวท่านผู้ชม อื้อหือนึกว่าจะได้ฟันโบนัสและดอกนี้ฟันมาห้าสิบนะ โอ้โห ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะท่านผู้ชมโอ้โหแต่เราฟันแบบว่าเกือบครึ่งแผงเลยนะ เออ ยังไงกันต่อแล้วทีนี้วายสองตัวขนาดนี้ โอ้สวย combo นี้ยี่สิบนะจ๊ะ ไหลต่อก็จะได้ โอ้โห ไม่ไหลอ้าววายดอกนี้ อู้หูขวานแตกแล้วสองร้อยห้าสิบสุดปังปุริเย่เปปุริโยของเรา โอ้โหขนาดไม่ big win ยังได้ไปแล้วสองร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชม big win น่าจะประมาณสามร้อยนะ เออ มา โอเค กดกันต่อเลยทีนี้นะระบบ run มีปัญหานิดนึงนะสิบมาแล้วทุกคน เออ combo เบาสิบนะคะ อู้ยังไงต่อเลยทีนี้ยังไงจ๊ะพี่น้องไว้สองตัวแบบนี้แล้วโล่สวยๆอู้ combo นี้สามร้อยเจ็ดสิบยังไงจ๊ะท่านอุ้ยคุณพี่ big win ต่ออีกแล้วสามร้อยเจ็ดสิบปัง ปังแบบนี้ปังไม่ไหวนะท่านผู้ชมอู้แตก bet เป็นสี่สิบห้าแล้วด้วยนะโอ้โหตอนนี้นะ ยังไงเอากันเป็นไงเป็นกันนะทุกคนอ่ะมาวายดอกนี้โอ้โหน่าจะเป็นสิงโตนะตัวโบนัสอ่ะโล่ว่ายังไงจ้ามาแล้วสี่สิบห้า combo นี้นะฟันชึบชึบชึบเออยังไงยังได้ไปต่อนะผู้ชมเอ้ยโอ้โหมา bet ที่สี่สิบห้าก็ยาวๆดูเพลินๆเด้อพี่น้องสี่สิบห้ามาแล้วจ้า ยังไงต่อโอ้โห ช็อตนี้มีเฮท่านผู้ชมช็อตนี้มีเฮ big win บ้างอะไรบ้างนะท่านผู้ชมโอ้ มาแล้วดอกนี้ร้อยสามห้าตัวแจกันนะเขาน่าจะจ่ายถูกนะท่านผู้ชมโอ้องุ่นแจกันเนี่ยองุ่น combo นี้รับมาอีกสิบห้าโอ้โหร้อยห้าสิบท่านผู้ชมโอ้ยยังไปได้ต่อการองุ่น free spin มีสิทธิ์เข้า free spin มีสิทธิ์เข้าแล้วมันเป็นยังไงยังไงโอ้โหยังไม่เข้ายังไม่ถึงฝั่งฝันนะผู้ชมโอ้โหมา bet เจ็ดสิบห้าของเราเนี่ยแหละแตก bet เพิ่มไปเรื่อยๆนะถ้าเขาแตกแล้วเออ combo นี้สามร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้โห bet เจ็ดสิบห้าแรกนี่คือดีมากนะท่านผู้ชมโอ้โห รอบแรกค่ะฟาดมาสามร้อยเจ็ดสิบห้ากำไรสามร้อยปังๆเออมันปังเด้อสู อ่าสู้ต่อไปทาเคชินะจ๊ะอุ้ยกับยองกุ๊กกุ๊กยี่สิบห้าท่านผู้ชมสำหรับกอกสำหรับเก้งโอ้โห สวยงามเออหวานเจี๊ยบแบบนี้หวานเจี๊ยบองุ่นเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานห้าร้อยห้าสิบท่านผู้ชมโอ้ยโลกเกือบไปเกือบไปแล้วหวุดหวิดนะเออมาร้อยห้าสิบเลย bet ของเรานะจ๊ะอ่า เล่นแบบไปไวมาไวอ่ะร้อยรับมาแล้วจะรุ่งหรือจะร่วงเออดอกนี้ก็รุ่งอยู่เด้อุ้ยรับมาห้าสิบท่านผู้ชมเท่าทุนอยู่นะตอนนี้อู้หูมงกุฎน่าจะมามงกุฎก็ตัวจ่ายแพงนะท่านผู้ชมจะบอกเลยว่ามันก็ปังนะ ถ้าเราหมุนชนะแล้วได้ฟันนะท่านผู้ชม อุ้ยมา เรื่อยๆของเราตอนนี้ bet ไม่เกินร้อยห้าสิบเนี่ยแหละอ่ะมา combo นี้ร้อยห้าสิบฟัน combo ต่อไปจะเป็นกำไรเออเหยียบยังมาท่านผู้ชมอุ้ยแล้วองุ่นมารอจออยู่แล้วนะจ๊ะอุ้ยองุ่นมาไหมอื้อหือไม่มามันไม่ใช่แถวบนนะท่านผู้ชมโอเค ยังรับมายังพอสุขใจเออแล้ว combo นี้ดอก combo ดอกนี้ร้อยท่านผู้ชมไป เรื่อยๆของเราแล้วนะตอนนี้ทุนก็ลดไปแล้วอุ้ยเหลือห้าห้าห้าอ่ะมาแล้ว combo นี้ห้าสิบโล่ว่ายังไงโล่โอ้โห แถวสามตัวสิงโตอยู่ผิดอยู่ผิดที่อ่ะขวานแตกร้อยหนึ่งท่านผู้ชมแจกันแจกันอุ้ยเกือบไป โอ้โหไม่มีอะไรเลยมาไหมอื้อหือก็ยังไม่มาเอาแล้ว เอาแล้วอย่ารู้จักเดี๋ยวหนักใจ combo นี้สองร้อยฟาดกันไปท่านผู้ชมอู้ยขวานเกือบแตกขวานเกือบแตกเออมายังหมุนได้อีกสองรอบนะ bet ที่ร้อยห้าสิบของเราอู้ยแจกกันดอกนี้ร้อยหนึ่งรับมาสิจ้าโล่ยังไงโล่ยังไงโล่ยังมาเออให้มันได้อย่างนี้สิงโตแล้วจ้ะโอ้โห แถวแรกสิงโตมานี่รู้เรื่องรู้เรื่องกระเบื้องแตกแน่นอนนะท่านผู้ชมวายดอกนี้อือหืออ่ะหมุนรอบสุดท้ายพอดีอุ้ยแล้วองุ่นมาดอกนี้เก็บมาห้าสิบท่านผู้ชม ยังไหลต่อไหมอื้อไหลต่อแน่นอนงานนี้มีเทสอง ร้อยนะจ๊ะรับมาเบาๆอุ้ยเลิกไปได้ต่อกับแจกันท่านผู้ชม combo ที่สามสี่ร้อยมีสิทธิ์ลุ้น free spin ด้วยโอ้โห ไปไม่ถึงฝันอีกแล้วนะจ๊ะ เราเหลือทุนที่ห้านะเมื่อกี้อื้อหือมันปังจริงๆเว้ ยังไงต่อพ่อโรมาอุ้ยโรมาตกแล้ว ตกแล้วตกแล้วกระแทก กระแทกดอกนี้โรมามาเองแล้วจ้าแม่จ๋า combo นี้พันห้าฟันไปสี่ตัวเองนะท่านผู้ชมว้าวว้าวว้าวคลิกไม่ออกโอเคไม่สนใจแล้วนะไม่สนใจ free spin ไม่สนใจบุฟเฟ่แล้วท่านผู้ชมโอ้โห สำหรับดอกนี้นะทำให้เราจอดได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะโรมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะ วันนี้ก็บวกรัวแล้วนะทุกคนจากทุนเราแบบว่าน้อยนิดนะ บ๊ายบายจ้า